จะเป็นยังไงถ้าเราหาเงินจากการฆ่าดาราอะไรก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Sims สี่ของเรากันอีกครั้งนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองเล็กๆน้อยๆค่ะ กับซิมที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนี้ก็คือเอริก้านั่นเองนะคะ แน่นอนค่ะน้องเอริก้าของเรานะคะ มีเงินอยู่ศูนย์บาท ซึ่งเราจะมาทำการหาเงินจากการขอลายเซ็นดาราแล้วก็ฆ่าเขาทิ้งซะอุ้ยคนแรกนะคะ คุณอิซซี่เป็นดาราหน้าใหม่ เอ้าไม่มีให้ขอเหรอ เอ้า ดาราหน้าใหม่นี่ไม่สามารถแบบว่าขอลายเซ็นได้เลยค่ะอ่ะเลยค่ะโอเคไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราหาขอคนอื่นก็ได้สองคนนี้เป็นดาราหรือเปล่าไม่ใช่นะสองคนนี้เป็นเพียงแค่แฟนคลับธรรมดาเท่านั้น ดังนั้นเราไม่สนใจค่ะ เราสนใจแต่ดาราดังเท่านั้นนี่ คนนี้นะคะเขาเป็นดาราแต่เราไม่สามารถเข้าไปข้างในได้นะ ดังนั้นเราจะดักรออยู่ข้างนอกเนี่ยแหละค่ะ จนกว่าดาราจะออกมา โอ้ยแล้วนี่ไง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 โอ้โหมีแสงแบบว่าระยิบระยับด้วยนะคะถ้าทางจะเป็นดาราดังแต่ว่าเอ๊ะเอ๊ะคุณทอนคะนี่มัน <laughs> แฟชั่นยุคใหม่เหรอคะหรือว่ายังไงอะโอ้ยหรือว่าแย่งชุดเมียมาใส่อ่ะคุณทอนคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะอุ้ยเขาใจดีว่าเขาให้เราเลยว่าอุ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะฉัน
Darboy.
เอฟ ซี รอยสักคุณมากๆเลยอะค่ะโอ้ยเดี๋ยวเราลองขออีกรอบหนึ่งนะคะปั๊มเงินปั๊มเงินคุณผู้ชมเราต้องปั๊มเงินนะจุดๆนี้เออคุณทอนคะขออีกอันได้ไหมคะอุ้ยไม่ได้หรออ๋อไม่ได้แล้วครับพอดีว่าลายเซ็นผมเนี่ยมันแรงมากๆเลยอะนะโอเคถ้าแรงมากดังนั้นก็สมปากค่ะสมพรปากนะจุดๆนี้ลายเซ็นนี้ก็จะแรงมากๆแล้วนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณทอนไม่มีสิทธิ์ได้เซ็นอีกแล้วยังไงนะคะอุ้ยเถื่อนมากโอเคตอนนี้คือมันขายได้ห้าสิบบาทนะคุณผู้ชมอุ้ยทำไมขายได้ถูกจังเลยอ่ะได้แค่ห้าสิบบาทเองหรอก่อนอื่นก่อนใดนะคะลบล้างคราบเลือดก่อนค่ะเอาตูดกระแทกแต่ว่ายังไงแต่ว่าเลือดมาจากไหนก็ไม่รู้นะคะอุ้ยคุณยมทูตค่ะเอริก้าไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ <laughs> โอเคค่ะอุ้ยคุณจูดิสโอ้ยสวัสดีค่ะเจไปค่ะเราไปขอลายเซ็นเจจูดิตกันดีกว่านะคะอ่าแม่คะหนูขอลายเซ็นแม่หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าหนูปลาบปลื้มแม่มากๆเลยนะคะอุ้ยไม่ให้เหรอไม่ให้เหรอเห็นไหมเห็นมีดในมือไหมเห็นมีดไหมเห็นไหมเห็นไหมฮึฮึฮึหนูจะให้โอกาสเจอีกแค่รอบเดียวนะคะเจจะให้ลายเซ็นหนูดีๆไหมโอ้ยให้แล้วค่ะคุณผู้ชมเออมันต้องอย่างนี้สิคะเจจูดิตนี่เจจูดิตผู้แสนสวยผู้แสนหล่อเลอผู้แสนใจดีอุ้ยขอบคุณเลยค่ะเห็นมีดไหมคะเห็นมีดไหม <laughs> โอ้ยลายเซ็นคุณจูดิตก็คือขายได้แค่ห้าสิบบาททำไมมันถูกจังเลยวะเจคะเมื่อกี้เจเขียนให้ฉันไม่สวยใช่ไหมนี่แน่นี่แน่โอ้โหตายซาเขียนให้ไม่อุ้ยเดี๋ยวนะคุณตำรวจคุณตำรวจ <laughs> เดี๋ยวคุณตำรวจคะคุณไม่เห็นเลยคะเนี่ยโอเคไม่เอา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 ไม่มีอะไรค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะอยู่ดีๆเจจูดิตแกก็เอ่อล้มหน้าขมำไปค่ะงงเหมือนกันนี่ฉันกำลังจะพยายามมาช่วยนะคะเนี่ยอยู่ดีๆก็แบบช่วยไม่ทันนะคะเสียใจมากเลยค่ะเอริกาเสียใจ <laughs> โอ้ยคนอะไรนี่มันตอแหลจริงๆอุ๊ยคุณยมทูตคะอย่าว่ากันแบบนี้เซและประเด็นคือตำรวจจับเราไม่ได้จริงๆว่ะจับไม่ได้คือเขาไม่ได้หันหน้ามามองเราตอนฆ่าไงวิเจคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะอุ้ยไม่ให้อีกแล้วทำไมอ่ะทำไมดาราที่นี่มันหยิ่งจังอ่ะฉันต้องเอามีดมาขู่ใช่ไหมเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเราขออ้าวอ้าววิ่งหนีไปแล้วค่ะวิ่งหนีไปละอ๋อเหตุการณ์เมื่อกี้น่ะเหรอเออพอดีว่าเจ๊จูดิตเขาลื่นหัวขมำน่ะพอดีว่ามีพยานผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังเลยนะ
ไอ้ตำรวจเมืองนี่นี่มันโง่จริงๆ
คุณพูดอะไรน่ะเดี๋ยวก็ยิงซะเลยอุ้ยตายไวกีดคุณผู้ชายคะหล่อล้ำ handsome มากเลยค่ะขอเออไม่ให้เหรอคะ ทำไมไม่ให้ฮะทำไมทำไมไม่ให้ <laughs> โอ้ยอ่ารบกวนช่วยเซ็นให้หน่อยได้ไหมคะฉันต้องการจริงๆค่ะเออก็ได้ครับผมให้ก็ได้โอเคโอเคเราได้แล้วนะคะลายเซ็นแต่อันนี้เขาเป็นดาราแบบไม่ดังมากแต่ว่าคุณคนนี้ค่ะคุณเติร์กคุณเติร์กอุ้ยคนที่มีแบบประกายออร่าอะไรแบบเนี้ยเขาจะเป็นดาราดังคุณผู้ชมแต่คือแบบขนาดระดับเจจูดิตอะยังได้แค่ห้าสิบบาทอะทำไมอะทำไมได้ถูกจังเลยอะดิฉันงงหรือว่าดิฉันแบบชื่อเสียงไม่ดีหรือเปล่าก็เลยแบบว่าขายได้ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยคุณผู้ชายคะขอลายเซ็นหน่อยดีไหมคะอุ้ยฉันชอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณนะคะคุณช่างเป็นคนดังที่ใจดีจริงๆเลยอะไม่เหมือนดาราแถวรองแถวนี้อะ <laughs> ดังก็ไม่ดังยังจะยิ่งอีกโอ้แต่ถึงจะใจดียังไงเดี๋ยวก็ไม่รอดเนื้อตูดของฉันหรอกนะคะ <laughs> โอ้ก็ฆ่ามันต่อหน้านี่เรามาลองดูกันว่าเราฆ่าต่อหน้าดาราแล้วเนี่ยเขาจะยังให้ลายเซ็นเราอยู่ไหมนะคะโอ้ยโอ้ยน่าสนใจไหนดูซินางดาราแถวรองเอาลายเซ็นมาให้ฉันเดี๋ยวนี้อะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปลูกเอริก้าไปขอลายเซ็นจ้ะว่าไงคะคุณยมทูตเออคุณคะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะโอ้โหเลือดเลือดอยู่ขนาดนี้ใครเขาจะให้คะถามจริงเถอะ
ไม่ให้ก็ไม่ต้องให้ค่ะ
อ่ะลองขอดูอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ไงได้แล้วคุณผู้ชมโอ้ก็คือไม่ได้มีผลอะไรนะคะคือแบบอยู่ที่เขาสุ่มเลยอะว่าเขาจะให้เราหรือไม่ให้โอ้ยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับลายเซ็น
เอาไปทำสกู๊ปพิเศษดาราดัง ให้ลายเซ็นกับฆาตกร
ไปค่ะพอเราได้ลายเซ็นมาแล้วนะคะเราก็ต้องทำการสังหารอุ้ยดูสิว่าเราจะได้เงินเท่าไหร่คือตอนเนี้ยไม่รวยนะคุณผู้ชมตอนเนี้ยคือแบบว่ายังได้คนละห้าสิบบาทยี่สิบห้าบาทคือทำไมลายเซ็นดารามันถูกขนาดนี้คะถามจริงเถอะแต่ตอนนี้ตำรวจจะมาจับดิฉันเดี๋ยวดิฉันทำอะไรดีอ่ะอุ้ยตายละตายละตายละอ่าเออทำอะไรดีอ่ะแสดงความเห็นใจเออเออแสดงความเห็นใจ จะไปเออ โ
โดนจับจนได้
จับฉันมาทำไมคะคุณตำรวจฉันไม่ได้ทำนะปล่อยฉันไปเถอะโอ้ปล่อย ปล่อยลงฮอเลยค่ะณจุดๆนี้
ทำเข้มทำเข้มที่แห่งนี้จะต้องปลอดภัยดาราทุกคนจะต้องปลอดภัย
<laughs> ปลอดภัยก็แย่แล้วนะคะ อุ้ยตายแล้วดาราดังอุ้ยขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะอุ้ยยิงอีกแล้วยิงอีกแล้วคุณใบธานีทำไมยิงขนาดนี้คะไม่เข้าใจเลยจริงๆเออผมขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมครับถ้าให้นะโอเคไม่ให้อืมถ้ามันให้ผู้ชายแล้วไม่ให้ฉันนะฉันจะฆ่าก่อนขอลายเซ็นอีกเออขอลายเซ็นมันตอนเป็นผีซะเลยหมันไส้แต่ดูจากทรงแล้วเราต้องแบบว่าแสดงความแบบว่าทำความรู้จักก่อนนะคะอุ้ยฉันชอบคุณมากเลยค่ะแสดงความจริงใจนะคะว่าเขาเราแบบว่าชอบเขาจริงๆติดตามเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาหยิ่งมากเลยว่ะทำไมหยิ่งขนาดนี้คะเนี่ยอ่าฉันขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะฉันเป็นแฟนคลับคุณจริงๆนะคะ
อุ๊ยอีนี่นี่มันตื้อจริงๆเลยให้ก็ได้
เอาเดี๋ยวคุณตำรวจเดี๋ยวมันจะไปยุ่งทำไมเนี่ยโอ้ยคนจะขอลายเซ็นก็ผิดเหรออ่ะเอาเอาดิฉันแหกคุกเฉย <laughs> อ่ะขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะนี่ฉันแหกคุกมาขอลายเซ็นคุณเลยนะคะต้องเชื่อเราแล้วค่ะว่าฉันเนี่ย เอฟ ซี ตัวจริงอุ๊ยขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณช่างเป็นคนดีจริงๆเลยอ่ะ
โดนละล่ะโดนละล่ะเอ้ย
ขอบคุณสำหรับลายเซ็นนะคะนี่ค่ะฉันแถมให้นะคะเนื้อบั้นท้ายของฉันเป็นยังไงคะอร่อยไหม <laughs> อุ้ยตายแล้วตายแล้วเถื่อนไม่ไหวเนี่ยมันขายได้แค่ห้าสิบบาทเองอะคุณผู้ชมมันถูกไปปะมันถูกไปปะเอาดีๆโอเคไม่เป็นไรค่ะตอนนี้เราก็ทำตามแผนของเราไปก่อนนะคะก็คือฆ่าดาราไปก่อนค่ะขอลายเซ็นเสร็จแล้วก็ฆ่าเขาไปก่อนว่าไงคะกาดทำอะไรโอ้ตายแล้วนี่มันเหตุฆาตกรรมฉันฉันไปดีกว่าฉันไม่อยู่แล้ว <laughs> เอาทำไมเป็นงั้นเลยคะไหนบอกว่าจะดูแลความปลอดภัยไงล่ะอุ้ยยังเหลือดาราคนนี้อีกนะคะโอ้ยทำไมดารามันเยอะจังเลยอะโอเคเดี๋ยวเราทำการขอลายเซ็นหน่อยนะคะเพราะว่ายังไงเพราะว่าเราจะมีเงินเยอะๆจนแบบว่าสร้างบ้านได้เลยอะคุณผู้ชมเออคือฝันเรามันยิ่งใหญ่อะเราก็เลยต้องขอหลายคนหน่อยนะแล้วทำไมไม่ให้คะแล้วทำไมทำหน้าโมโหขนาดนั้นฮะทำหน้าหงุดหงิดอะไรหงุดหงิดอะไรฉันขอลายเซ็นหน่อยได้ไหมคะขอหน่อยค่ะถ้าไม่ให้ก็ตายค่ะถึงให้ก็ตายเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่ว่ายังไงก็ตายอยู่ดีค่ะแต่ว่าตอนนี้ขอก่อนค่ะเร็วค่ะขอลายเซ็นค่ะคุณเคล่าคะฉันขอลายเซ็นคุณหน่อยได้ไหมคะเออไม่ได้น่ะฉันไม่ให้เธอหรอกเธอมันเป็นฆาตกรฮะว่ายังไงนะคะบ้าฆาตกรอะไรกันนะคุณพูดอะไรเนี่ยตำรวจอยู่ข้างหลังนี่คะ <laughs> พูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะบ้าไม่ลื่นหูเลยจะให้ดีๆหรือว่าจะให้ด้วยน้ำตานี่แน่โอ้โหโอ้ยคนนี้ค่ะคนนี้คือคนที่ตอบโต้เราคุณตำรวจคะเขาต่างหากที่กระทำดิฉันดิฉันไม่ได้ทำอะไรเลยนะเขาก็ทำดิฉันอย่าหนีนะอย่าคิดว่าจะหนีรอดนะมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคนอย่างคุณน่ะจะต้องโดนบั้นท้ายของฉันนี่แน่นี่แน่นี่แน่อุ้ยนึกว่ามวยปั้มนะคะณจุดๆนี้โอเคค่ะคุณผู้ชมดิฉันคิดว่าประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วนะคะน่าจะแบบว่าสามารถโอ้เดี๋ยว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 ตรงนี้เขาทะเลาะอะไรกันนี่แน่นี่แน่ทำไมคุณไม่ดูแลดาราผมให้มันดีๆฮะ
นี่แน่ฉันก็ดูแลอยู่แล้ว
อ้าวมัวแต่ดูตรงนั้นทะเลาะกัน <laughs> โอ้ยคุณโยม อะไรก็ไม่รู้อะโอ้โอ้เจ็บนะเว้ยวุ่นวายมากวุ่นวายสุดขีดนะคะโอเคคุณผู้ชมเราก็ได้มาประมาณนี้เลยนะตอนนี้เราก็เริ่มหิวข้าวแล้วแต่คือตอนนี้ลายเซ็นดารามันยังไม่ขึ้นราคาเลยอ่ะคุณผู้ชมถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วอะคือมันยังห้าสิบบาทอยู่เลยเดี๋ยวเราลองงีบดูนะคะแล้วดูว่าถ้าผ่านเวลาไปเนี่ยมีข่าวข่าวว่าแบบดาราคนนี้ตายแล้วนานแล้วแบบเรายังมีลายเซ็นอยู่เนี่ยเราจะได้เงินกี่บาทวิตรงนี้ไงนี่คุณผู้ชมมันมีคำว่าประเมินราคาด้วยอ่าลองดูลองประเมินราคาดูนะคะอ่าสวัสดีค่ะพอดีว่าฉันมีของดีบางอย่างนะคะมันหาไม่ได้อีกแล้วนะคะเป็นลายเซ็นของคุณทรที่เพิ่งตายไปนะคะใช่ค่ะช่วยประเมินราคาให้หน่อยได้ไหมคะพอดีว่าคุณแม่ฉันไปขอมาไว้ <laughs> อู้คุณผู้ชมจากห้าสิบบาทตอนนี้เราได้ หกพัน บาทแล้วค่ะตอนนี้ลายเซ็นคุณทรขายได้ หกพัน อ่าได้เวลาอ่ะได้เวลาแหละคุณผู้ชมประเมินราคาให้หมดเลยค่ะประเมินราคาไปเลยค่ะดูสิว่าแต่ละคนเนี่ยจะได้ราคาเท่ากันไหมนะคะของคุณเติร์กได้ หกพัน นะคะของเจจูดิได้ แปดพัน ของคุณไบทานี่ได้ หกพัน นะคะเอ้ยนี่ไงพอแบบว่าแบบพอเขาตายกันไปแล้วอะทุกอย่างมันก็แบบมีมูลค่ามากขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่สามารถเซ็นให้เราได้อีกแล้วยังไงล่ะคะเออมันเป็นลายเซ็นที่ไม่สามารถหาได้จากที่ไหนแล้วอ่ะแต่ความจริงฉันมีหลุมศพด้วยนะคะสนใจไหมคะ <laughs> โอ้แล้วเราสามารถประเมินราคาได้อีกทีภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะก็คือต้อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านไปก่อนอะถึงจะประเมินได้อีกทีแล้วราคามันอาจจะขึ้นก็ได้ไงโอเคเดี๋ยวเราไปใช้ชีวิตในบาร์กันก่อนดีกว่าค่ะนะจุดจุดนี้ไปค่ะปล่อยน้องใช้ชีวิตไปนะคะเต้นไปอย่างสนุกสนานมีความสุขรอรับเงินนะคะรอรับเงินแล้วก็รอรับบ้านนะชีวิตดีๆที่ลงตัวเอออะไรนะโลกนี้คงจะดีกว่าถ้าไม่มีคุณอยู่แล้วยังไงอ๋อเดี๋ยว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 นะเดี๋ยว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 ดิฉันอยู่ดีๆเป็นดาราแถวรองด้วยคุณผู้ชมเขามาแก้แค้นให้ดาราทุกคนหรือเปล่าคุณอาริฮิคุณอาริฮิทำไมคุณทำแบบนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดิฉันใส่สูทแป๊บ <laughs> โอ้ยอะไรอะมันแก้แค้นดิฉันเหรอคะโอเคเขาอ่าเพิ่มเข้าครอบครัวก่อนนะคะโอ้ยไม่ได้นะถ้าแบบโอ้โหไม่งั้นจบเลยนะเนี่ยแต่โอ้โห ถ้าตายไปนี่ของหายนะคุณผู้ชมให้ตายเถอะโอ้โหสภาพดิฉันคุณผู้ชมโอ้โหกะจะมาใช้ชีวิตแบบว่า <laughs> มีความสุขรอรับเงินอะไรกันครับเนี่ยอีเจแกนี้มันร้ายกาจมากเลยนะฉันเกือบจะต้องทำคอนเทนต์นี้ใหม่แล้วนะฉันเกือบจะต้องอัดใหม่แล้วนะแกนะแย่จริงๆโอเคเดี๋ยวเราเรียกผีมานะคะแล้วเราก็เพิ่มเข้าครอบครัวก่อนโอ้โหไม่งั้นนะคุณผู้ชมลายเซ็นที่เราได้มาคือหายไปหมดเลยนะถ้าเราตุยแต่ละตุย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 อ่ะโอ้ยตายเถอะอีเจแกมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะแค่นี้เนี่ยมันต้องชำระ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  <laughs> อุ้ยแค้นฉันเป็นผีแล้วฉันก็จะมาฆ่าคนนี้ มาเลยค่ะ ดีแน่ตายซะเกือบแล้วดิฉันเกือบได้ถ่ายคลิปใหม่แล้ว แต่นี่ค่ะตอนนี้คือแบบว่าขายให้นักสะสมได้หมื่นหกอะคุณผู้ชมนี่คือเรายังไม่ได้โทรไปประเมินอีกรอบหนึ่งเลยนะคือตอนนี้หมื่นสองหมื่นสองหมื่นหกโอ้โห รวยไม่ไหว โอ้ลองโทรไปประเมินหน่อยสิคะว่ามันจะยังไงอะ อะเมื่อกี้เมื่อกี้หมื่นหก ทุยเมื่อกี้หมื่นหกแล้วประเมินปุ๊บเหลือแปดพันเออ อ้าว สรุปประเมินแล้วมันมันกลับไปราคาเดิมเหรอคะหรือว่าเราต้องทิ้งให้มันแบบระยะเวลานานขึ้นเป็นวันๆแล้วเดี๋ยวเงินมันก็จะค่อยๆเพิ่มปะ เออเป็นไปได้นะแต่ว่าตอนนี้ดิฉันคิดว่าดิฉันขายก่อนดีกว่าค่ะ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปมากกว่านี้แล้วก็เดี๋ยวจะเกิดเหตุอาเพศภัยอะไรบางอย่างขึ้นแล้วต้องถ่ายใหม่นะคะอ่าตอนนี้เราก็มีเงิน ห้าหมื่นสี่พัน แล้วค่ะคุณผู้ชม พร้อมกับหลุมศพนะคะทั้งแปดหลุมไปแกของแถมค่ะอันนี้ของแถมหลุมศพเนี่ยของแถมตายแล้วช้อปปิ้งสักหน่อยดีกว่าอุ้ยบ้านหลังนี้ก็น่าสนใจนะห้าหมื่นสามพันอย่างนั้นนะเหรออุ้ยน่าสนใจมากเลยอะของคุณคนนี้นะคะสมูบัสเค้กเหรอเบิร์สเค้กอ่านว่าอะไรอะขอโทษด้วยนะคะที่อ่านผิดมาค่ะเลือกบ้านลงมาเลยค่ะอุ้ยตายแล้วถึงแม้ว่าจะเป็นแบบว่าวิญญาณนะคะแต่ก็ แต่ก็ถือว่าประสบความสำเร็จกันแล้วกันคุณผู้ชมโอ้อย่างน้อยก็แบบว่ามีบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวค่อยไปทำอาหารชุบชีวิตกันแล้วกันเนาะเอ้ยน่าสนใจ อี พี หน้าเรามาทำอาหารชุบชีวิตกันดีไหมคุณผู้ชมน่าสนใจนะเนี่ยใครอยากให้ทำก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเราทำการนี้เลี้ยงหลุมศพของดาราออกมาเลยค่ะคุณผู้ชมบ้านหลังนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นถ้าไม่มีพวกคุณขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> ไปค่ะชีวิตดีๆที่ลงตัวคุณผู้ชมมีบ้านหลังใหญ่โดยที่แบบว่าโอ้หาเงินแค่วันเดียวอ่ะคือแบบแป๊บเดียวอ่ะแป๊บเดียวโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กันด้วยนะคะถ้ามีวิธีหาเงินใหม่ๆเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะเผื่อเราจะไปลองทำดูสำหรับวันนี้เนี่ยอันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ